ชื่อแคนแคนนะคะนายิกาศรีเนียนค่ะ เป็นอาสาสมัครของพรรคก้าวไกล แล้วก็เป็นนักศึกษาป.โทอยู่ค่ะ คณะรัฐศาสตร์ค่ะ ใช่แต่ก่อนเนี่ยเราก็เป็นหนึ่งในไอดอลทำกิจกรรมด้านวงการบันเทิงมาก่อนด้วยค่ะ
อืม อืม
คือคำถามเนี้ยแคนโดนถามบ่อยแคนก็เลยคิดว่าแคนจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด3อย่าง3 เหตุผล
อืม
เหตุผลแรกที่หลายๆคนก็รู้ก็คือคุณพ่อเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งอดีตผู้ก่อตั้งพรรคอนาคตใหม่ แล้วก็เคยเป็นอดีตผู้สมัครสส
อืม อืม
ว่าที่ผู้สมัครสสพะเยาเขต1
อืม
แล้วก็คุกคีอยู่กับ วงการการเมืองมาตั้งแต่เด็ก
อืม
อันที่สองก็คือเราเป็นนักพัฒนาสังคม
อืม
เราทำกิจกรรมมหาลัยทุกอย่างที่เกี่ยวกับการสอนหนังสือเด็กการออกค่าย
อืม อืม
เป็นกรรมการนักเรียน
อืม
กรรมการนักศึกษาสโมสรนักศึกษาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมเป็นเด็กกิจกรรม
เป็นเด็กกิจกรรมก็คือเป็นเด็กกิจกรรมทุกอย่าง
เออ
ส่วนข้อสุดท้ายก็คือ
อืม
เรา ดูอภิปรายไม่ไว้วางใจ ตอนที่พรรคก้าวไกลอภิปรายครั้งแรก
อืม อืม
แล้วก็เกิดแรงบันดาลใจว่าเราอยากเป็นแบบเขาอะ
อ๋อ
เราเห็นพี่ๆในพรรคแล้วเรารู้สึกว่า ฉันจะต้องวันนึงฉันต้องเป็นแบบนี้ให้ได้อะไรเงี้ย
เออชอบใครอ่ะชอบใครในพรรคก้าวไกล
ชอบทุกคน
เฮ้ยมีใครแบบ
จริง ถ้าที่สุดก็คงจะเป็นพี่โรม พี่โรมที่แบบเป็นสสที่อายุน้อย
อ๋อ
แล้วก็ได้ไปอยู่ตรงนั้น
อืม
แล้วก็มีความแบบ มีไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่อยากจะเปลี่ยนแปลง
อืมอืม
แต่ว่า
อืม
เราทำตรงนี้เราคุกคีกับพี่ๆทุกคน แล้วทุกคนก็คือไอดอลของเราหมด
อืมจากที่เราเคยเป็นไอดอลแล้วเรามาเห็น นักการเมืองพรรคก้าวไกลเป็นไอดอลของเราก็เลยทำให้เราตัดสินใจเข้ามาเป็นอาสาสมัครของพรรคก้าวไกล
ใช่ค่ะ
ว่างั้น
ใช่
จากที่เคยเป็นไอดอลกลายเป็นเรากลายเป็นเหมือนแบบเป็นโอตะของนักการเมืองงี้ไหม
ใช่เธอนั่นก็คือติดตามแบบว่าพี่ๆในพรรคเวลาเขาไปพูดในสภาเรื่องประเด็นต่างๆ เราก็จะคอยนั่งดูไฮไลท์เพื่อที่จะพอเจอจะได้ทักว่าอ้าวพี่เพิ่งพูดเรื่องนี้ไปนี่อะไรอย่างเงี้ยจะได้มีเรื่องคุยกับเขาเราก็รู้สึกกรี๊ดกราดอยู่ในใจ
แสดงว่าเป็นติ่งพอสมควร
เป็นติ่งนักการเมือง อืม เขาก็ไม่ feedback อะไรนะเขายังคงสนับสนุนและติดตามเราตลอดเขาไม่ได้แบบมี feedback ที่มันไม่ดีเขาก็คงรู้อยู่แล้วแหละว่าเราเป็นคนที่บุคลิกแบบนี้
อืม อืม
ก็คงหนีไม่พ้นอะไรที่จะแบบประมาณนี้อยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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 
เขาก็ยังอยู่ ปกติดีทุกอย่าง
ทุกวันนี้เขาก็ยังสนับสนุนเราอยู่
ทุกวันนี้เขาก็ยังมีคอมเมนต์มาคอมเมนต์ทักทายเราอยู่ในโลกโซเชียลมีเดียตลอดยังเห็นว่าไปเตะบอลกันอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม
แคนเป็นคนชอบเพลงชอบภาพยนตร์แต่แคนรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนแค่กิจกรรมที่เป็น
อืม
hobby ของเราอะเป็นงานอดิเรกของเรามากกว่าที่จะให้ใช้ชีวิตตลอด
อืม
24 ชั่วโมงอยู่กับมัน
อืม
เรารู้สึกว่าการที่เรามาอยู่ตรงเนี้ย
อืมอืม
เรา happy มากกว่าในการที่จะแบ่ง
อืม
24 ชั่วโมงไปกับการพูดคุยกับประชาชน หรือว่า
อืม
ทำยังไงก็ได้ให้ชีวิตเขาดีขึ้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่เราอยากทำ
อืม แล้วคือพอลงมาทำแล้วก็รู้สึกว่ามันใช่
ใช่มันคือนิสัยเราเลยอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ
อืม
มันอยู่กับมันได้แล้วมีความสุข มันมีเหตุการณ์หนึ่ง
อืมก็ อืม
ตอนนั้นเราตอนเนี้ยค่ะเราเป็นอาสาช่วยเหลือพี่ๆผู้สมัครในเขตบึงกุ่ม
ครับ
แล้วมันมีหมู่บ้านหนึงที่เขาขับซาเล้งมอเตอร์ไซค์ซาเล้งที่แบบรับจากหน้าปากซอยเข้าไปในหมู่บ้านอ่ะเขาขับกันมา30-40
อืม
ปี
อืม
อยู่ๆก็มีคนร้องเรียนว่าไม่ได้มอเตอร์ไซค์เนี้ยมันเป็นมอเตอร์ไซค์แต่ง
อืม
เออแต่จริงๆแล้วคนที่ร้องเรียนอ่ะเขาอยากจะมาร้องเรียนเพื่อที่จะได้ไปทำวินมอเตอร์ไซค์
อืม
เพื่อที่จะโละซาเล้งออกแต่ซาเล้งเนี่ยมันเป็นรายได้ของคนในชุมชน
อืม
เราก็เลยจัดประชาคมขึ้น
แล้วว่า
ชาวบ้านท้อแล้วเพราะว่าชาวบ้านอ่ะไปร้องเรียนกับหน่วยงานต่างๆเขาก็บอกไม่ได้คุณทำผิดกฎคุณ
อ่าฮะ อืม อืม
คือเขาไม่ได้คิดถึงภูมิปัญญาว่าแบบเป็นสิ่งประดิษฐ์ของชาวบ้านหรือว่าอยู่กันมานานขนาดไหนหรือว่ามันมาก่อน
อืม อืม
อะไรอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าความลำบากของคนในชุมชนที่ว่าคนแก่คนสูงอายุเด็กอย่างเงี้ย
อืม อืม
ใช้รถนี้มาโดยตลอด
อืม
ก็ต้องเกิดการพูดคุยกันกับหน่วยงานต่างๆว่าสามารถวิ่งได้ไหมอะไรเงี้ยเราก็จะไม่
อืม อืม
judge ว่า
อืม
ทำได้ไม่ได้
อืม
เราทำหน้าที่แค่ว่าเอาทุกคนอะมาคุยกัน
อืม
เพื่อให้เขาเห็นถึงปัญหาเพื่อให้เขาได้เข้าใจว่า มันสำคัญต่อชุมชนยังไง
อืม
สุดท้ายแล้วผลลัพธ์ก็คือได้วิ่งต่อ
อืม
ก็ชาวบ้านก็ขอบคุณเราแล้วก็กลายเป็นแบบ ตึงตาตึงใจว่าเนี่ยแก๊งเนี้ยนะคือแก๊งที่มาช่วยเหลือเขาในยามที่เขาแบบไปร้องเรียนกับใครก็ไม่มีใครเห็นเขาแต่เรายังลงมาอย่างเงี้ยนั่นก็คือสิ่งที่แบบน่าจะเป็นความประทับใจ
อืม อืมอืม
อืม หลักๆอาจจะช่วยในเขตบึงกุ่ม
ครับ
คันนายาวเพราะว่าแคนบ้านอยู่ตรงนั้นแต่ว่าเวลาพรรคส่วนกลางเขาอยากให้แคนไปช่วยอะไรในเขตอื่นๆหรือว่าไปต่างจังหวัดเราก็ไปด้วยเราเหมือนเป็นเด็กฝึกของพรรคเพราะว่าเรายังอายุไม่ถึง25ปี
อืม อืม เหมือนเด็กฝึกของวงงี้เหรอ
เออเหมือนเด็กฝึกอะไรอย่างเงี้ยเราก็เต็มใจที่จะไปช่วยเพื่อหาประสบการณ์ให้ตัวเองก่อนที่ตัวเองจะอายุถึงในอนาคตแล้วก็เรียนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออเออ อืม อืมอนาคตถ้าอายุถึง25ปีนี้มีโอกาสจะลงเป็นสสด้วยไหม
ก็มีความใฝ่ฝันว่าอยากลงเหมือนกัน
อืม
แต่ก็ต้องดูสถานการณ์ตอนนั้นว่าเราจะ ทันรอบได้ลงหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่า
อืม
ถ้าไม่ทันรออีก4 ปีเราก็เก็บเกี่ยวความรู้ได้เพียงพอหรือไม่อะไรเงี้ยเราก็ต้องรอดูกันอีก
อืม
จริงๆการออกมาเรียกร้องอ่ะมันมีมานานอยู่แล้วตั้งแต่สมัยแบบ ทุกยุคทุกสมัยเนาะ
อืม
เพราะทุกคนก็อยากให้ประเทศเรามีการเปลี่ยนแปลงมีการพัฒนา
อืม
แต่ว่าช่วงยุคของปัจจุบันเนี่ยมันมีข้อดีที่ว่าเรามีโซเชียลมีเดีย
อืม
ทำให้เราเข้าถึงข้อมูลได้หลากหลาย แล้วก็ พอทุกคนสามารถเข้าถึงข้อมูลได้หลากหลายมันก็เกิดเป็นการที่แบบทุกคนมาหันหน้ามาคุยกันว่า
อืม
สิ่งที่มีอยู่มันถึงคราวที่จะต้องเปลี่ยนแปลงยังไงอย่างเงี้ย
อืม
แล้วแคนรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ดีอ่ะเพราะว่ามันมีสังคมมันเริ่มเปิดใจเริ่มยอมรับกันมากขึ้น
อืม อืม
ยอมรับถึงความหลากหลายความคิดเห็นที่แตกต่าง
อืม
แล้วก็ แคร์ว่าประเทศเนี้ยเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยาก
อืม
แคร์อนาคตของประเทศด้วย
อืม
แคร์อนาคตของลูกหลานของตัวเองแคนก็แค่คิดว่าก็โชคดีจังที่เกิดเป็นคนในยุคนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืมยุคที่ทุกคนแบบตื่นตัว
แล้ว ยุคที่ทุกคนตื่นตัวยุคที่ทุกคนอย่างน้อยก็ดูว่าในสภาเขา คนรุ่นใหม่นั่งดูว่าแบบอย่างแคร์นั่งจำได้เลย moment ที่เราชอบการเมืองก็คือเราสอบอยู่ สมัยเรียนแล้วเราไปนั่งอยู่ร้านคาเฟ่เราก็อ่านหนังสือไปด้วยอีกอันหนึงก็คือเอาหูฟังใส่กับเพื่อนคนละข้างแล้วนั่งดูอภิปรายไม่ไว้วางใจไปด้วย
อ่าฮะ อ่า เออ
แล้วทีนี้ในร้านคาเฟ่มันก็ไม่ได้มีแค่เราที่นั่งดูมันก็จะมีคนอื่นนั่งดูด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันแปลกดีอย่างเงี้ย
เออ เออ
นั่นคือการรู้สึกว่าคันชอบที่ว่าปัจจุบันเนี่ยพอ มันมีเว็บไซต์ใหม่ๆเกิดขึ้นเป็นเว็บไซต์ที่ทำให้เราสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ง่ายขึ้นไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับการ
อือฮึ
ใช้งบประมาณของภาครัฐหรือว่าเว็บไซต์อย่าง
อืม
Elect อย่างเงี้ยที่ดูว่าสสในสภาของเราไปประชุมหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคือคันรู้สึกว่ามันดีมันเข้าถึงง่ายดี
อืม เออเออ
ชื่อแคนแคนนะคะนายิกาศรีเนียนนะคะก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะเป็นคนรุ่นใหม่อายุ 24 ปีที่สนใจด้านการเมืองแล้วก็มีไฟที่อยากจะเข้ามาพัฒนาก็ในอนาคตถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยว่า อยากเข้ามาเปลี่ยนแปลงในประเทศนี้จริงๆค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค ขอบคุณครับถ้ามีโอกาสจะลงสสบัญชีรายชื่อหรือสสเขตครับ
ไม่บอก
<laughs> แสดงว่าคิดไปแล้วสิ
ก็ไม่รู้อันนี้ก็ต้องมันแล้วแต่ว่าโอกาสของเรานะตอนนั้นจะเป็นยังไง
<laughs> แต่จะลงกับพรรคก้าวไกลแน่นอน
อ่ะถ้าก้าวไกลยังอยู่ก็ลงกับก้าวไกลค่ะ <laughs>
โอเคขอบคุณมากครับแคนแคนขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ